สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาจ้ะตอนนี้นะติ๋วมาฮอดตลาด พอมาฮอดตลาดฝนตกค่ะ นี่เลยตกแฮงอยู่เด้นี่ บ่าวเบียร์กะกำลัง กั้งผักกั้งค่ะ เพราะว่าตรงเตรียมผักกั้งเพื่อที่จะเอาไว้ทอดไก่ก่อน <laughs> ยังบ่ขนของลงเลยค่ะ เดี๋ยวกางคันฮ่มไว้ก่อน จั่งซี่ได้ทยอยขนของลงมาจัดนะคะ ฝนกระตกพี่น้อง นี่ว่าเบียร์กับมัดผักกั้ง ค่ะ ตอนนี้ก็กางผักกั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเพิ่นกางอีกตัวนึงข้างนี้เนาะ บ่ล่มนะ เพราะว่าเราจังได้เอาของมาวางนะคะ ต้องซื้อเกิบบูทมาใส่นะเพิ่นนะ ยามฝนน่ะ
ยังไง
บ่แม่นอยู่ในรถบ่ไปเบิ่งในรถดีกว่า
ยี่รถบ่
บรรยากาศ ฝนตกนะคะ นี่เลย อ๋อ ตอนแรกน่ะ ตอนที่ซี่ลงมาน่ะ มันบ่ได้มีท่าทีว่ามันสิตกแหม แต่ว่า พอ มาฮอดนี่ฝนตก ค่ะเราก็กาง ร่มกันแล้ว ต้องกางอีกตัวหนึ่งนะเพิ่นนะ ไว้บ่อนอันนั้น เป็น ที่ทอดกับ บ่อนวางของ แล้วก็ที่ขายนะคะ เราก็สิกางกัน ตอนนี้ก็กำลังจัดร้านกันเลยค่ะ <laughs> ถ้าฝนตกกะสิลำบากแหน่ นิดนึงนะคะ มันบ่มีขาตั้งบ่เพิ่นตัวนั้นน่ะ อ๋อ
มันมีกุญแจ
บ่มีกุญแจ ตอนแรกเราคิดว่ามันบ่ได้ตกนะ แต่ว่ามันก็หยุดแล้วล่ะเพิ่น แต่ก็ต้องกางไว้อะเนาะ เอามัดไว้บ่ หาแนวมัดใส่อันนั้นไว้ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนไก่ทอดบาเบียกับคุณติ๋วด้วยนะคะมื้อนี้ครูติ๋วมาขายเองนะ <laughs> วันนี้ฝนซาแล้วจะตกอีกเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งและก็เป็นกำลังใจให้ครูติ๋วสาวบ้านนานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยจ้าสวัสดีจ้า